สวัสดีครับทุกท่านจากร้าน Sathorn Shop นะครับพอดีวันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอนะครับ ก็สืบเนื่องจากลูกค้าเนี่ยได้สั่งซื้อตัว DC BUCK Converter มานะครับ ตัว DC BUCK Converter เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการลดแรงดันนะครับ ก็คือแรงดันด้านขาเข้าเนี่ยจะมีค่าสูงกว่าแรงดันด้านขาออกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเพื่อนๆหลายคนนิยมเอาไปใช้ในการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ เพราะว่ามันมีคุณสมบัติการทำงานอย่างหนึ่งที่เป็นจุดที่เป็นจุดเด่นของมันเลยก็คือเขาสามารถที่จะเปลี่ยนโวลต์ด้านขาเข้าที่มีมูลที่มีปริมาณสูงเนี่ยนะครับ ให้กลายเป็นกระแสในด้านขาออกได้นะครับ เช่นเรารับไฟจากแผงมา สามสิบ โวลต์เนี่ย แล้วเราไปชาร์จแบตในระบบ สิบสอง โวลต์นะครับ เราก็จะตั้งด้านขาออกของ DC BUCK Converter เนี่ยให้มีค่าโวลต์อยู่ที่ สิบสามจุดแปด โวลต์นะครับ เพราะว่าตัวค่า สิบสามจุดแปด โวลต์เนี่ยเป็นจุดที่โวลต์ของแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ในค่าที่เรียกได้ว่าเต็มพอดีนะครับ ทีนี้เนี่ยในการลดโวลต์จาก สามสิบ โวลต์ให้กลายมาเป็น สิบสามจุดแปด โวลต์เนี่ยมันจะมีข้อดีของ DC BUCK Converter ก็คือสามารถที่จะเพิ่มกระแสทางด้านขาออกได้ด้วยนะครับ เช่นขาเข้าเข้ามา หนึ่ง แอมป์เนี่ยกระแสด้านขาออกเนี่ย หนึ่ง แอมป์ที่ สามสิบ โวลต์เนี่ยด้านขาออกก็อาจจะกลายเป็น สิบสามจุดแปด โวลต์ที่ สาม แอมป์ได้นะครับ อันนี้คุณเป็นคุณสมบัติข้อเด่นของเขา ซึ่งหลายๆคนก็จะนิยมเอามาใช้แทนตัว charger ที่เป็น เอ็ม พี พี ที ซึ่งมีราคาสูงนะครับ แต่ข้อเสียของ DC BUCK Converter ตัวนี้จะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าถ้ากระแสที่ใช้เกิน แปด แอมป์นะครับ มันจะเกิดความร้อนสูง จะต้องมีการติดพัดลมช่วยในการระบายอากาศนะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูตัววงจร DC BUCK Converter ก่อนนะครับ DC BUCK Converter ตัววงจรของเขาตรงนี้เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านขาเข้านะครับ อันนี้เป็นด้านขาเข้าของตัว DC BUCK Converter นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งตรงนี้เป็นด้านขาออกนะครับ อันนี้เป็นด้านขาออก ทีนี้เนี่ย ถ้าบางคนไม่สะดวกนะครับ ก็ให้จำเอาว่าตัวที่ปรับโวลต์ ปรับค่าโวลต์กับค่าแอมป์ตรงนี้คืออยู่ด้านขาออกนะครับ ถ้าท่านไหน ถ้าท่านไหนไม่สะดวกอ่านภาษาอังกฤษนะครับ ด้านขาเข้าเนี่ยก็จะมีตัวสวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวสวิตช์ power เปิดปิดนะครับ นี่ด้านขาเข้านะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราต่อนะครับ จุดที่สำคัญที่สำคัญอย่างหนึ่งในการต่อก็คือด้านขาเข้าเนี่ยตัว input ตรงนี้เนี่ยนะครับ ให้เราดูด้วยนะครับ มันจะมีเขียนสัญลักษณ์ก็คือ in ลบนะครับ อ่า in ลบตรงนี้คือคือไฟลบเข้าด้านนี้นะครับ ไฟลบเข้าที่ตัวนี้ แล้วก็จะมี in บวก อ่า ตรงนี้เป็น in บวกนะครับ ไฟบวกก็จะเข้าตรงด้านนี้นะครับ ตัวนี้จะมี in บวกนะครับ เป็นสัญลักษณ์ อ่า ไฟบวกก็จะเข้าทางด้านนี้นะครับ เป็น in บวก แล้วก็พอด้านขาออกเนี่ยเขาก็จะมีนะครับ ขาออกตรงนี้ก็จะเป็น out out บวก อ่า out บวกก็คือขั้วนี้เป็นขั้วบวกนะครับ แล้วก็ด้านขาออกอันนี้เป็นขั้วลบนะครับ อันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่เป็นอีกตัวหนึ่งเป็น out ลบนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ที่ตัว volume เนี่ยนะครับ ที่ปรับตัวนี้เนี่ย ตัวแรกจะเขียนว่า ซี ซี ตัวตัวแรกจะเขียนว่า ซี วี นะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับปรับโวลต์นะครับ ด้านขาออกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว ซี ซี ตัวนี้ไว้ปรับกระแสนะครับ ตัวนี้ไว้ปรับกระแสทางด้านขาออกนะครับ ในกรณีที่เราต้องการควบคุมกระแสนะครับ อ่า ทีนี้วิธีใช้งาน ตัวนี้เนี่ยลูกค้าบอกว่าเขาไม่สะดวกที่จะ ตั้งค่าที่หน้างาน อยากจะให้ช่วยตั้งโวลต์ไปเลย อ่า นะครับ ทีนี้ผมก็ได้รับข้อมูลอย่างนี้ก็เดี๋ยวก็จะจัดการให้ลูกค้าไปเลยนะครับ เวลาใช้งานก็เวลาทำงานก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ วิธีการใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ เราก็เพียงแค่ มีมิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับ ในการที่จะปรับด้านโวลต์ขาออกนะครับ ทีนี้เวลาเราปรับโวลต์เนี่ย อ่า เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึง เวลาเราปรับโวลต์เนี่ยนะครับสำคัญก็คือเราจะปรับตัว ซี วี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใช้อ่านค่าจากมิเตอร์เอาว่าด้านขาออกเนี่ยมิเตอร์อ่านค่าเป็นเท่าไหร่ละนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะทำเดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างให้ดู นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้วบวกนะครับ อ่า เราก็จะเอาขามิเตอร์เสียบเข้าไปเลย นะครับ ทีนี้ด้านขาเข้าเนี่ยเขาก็จะใช้โวลต์อยู่ที่ ตัวมิเตอร์นะครับ ด้านขาเข้า ด้านขาเข้าตรงนี้ใช้โวลต์อยู่ที่ สามสิบ โวลต์นะครับ ใช้แหล่งจ่ายเป็นหม้อแปลงนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้หม้อแปลงของตัว ปรินเตอร์นะครับ ตัวนี้จะจ่ายโวลต์อยู่ที่ สามสิบสอง โวลต์นะครับ ในการที่จะจ่ายให้ตัวนี้นะครับ แล้วก็เพื่อจะปรับค่าด้านขาออก เดี๋ยวลองดูนะครับ อย่างที่เรียนนะครับ ตัวตัวนี้เป็นตัวปรับโวลต์ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับกระแสนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเราลองเปิด เวลาเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับสำคัญก็คือ ตัว DC BUCK Converter เนี่ยจะมีตัว สวิตช์อยู่ด้วยนะครับ อ่า ตัวสวิตช์ตัวนี้เนี่ย ต้องดูด้วยนะครับว่า on อยู่หรือเปล่า ไม่ใช่บางท่านบางท่านซื้อไป เอ๊ะทำไมเปิดแล้วไม่ไม่ติด ใช้งานไม่ได้เสียหรือเปล่าสำคัญต้องอย่าลืมดูตรงนี้นะครับ ให้ตั้งไปที่ on ด้วยนะครับ พอเลื่อนมาที่ตำแหน่ง on ปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่าตัว วงจรตัวไฟ แอล อี ดี ก็จะติดนะครับ แสดงว่าตอนนี้วงจรพร้อมทำงานละ อ่า เดี๋ยวเราวัดโวลต์ด้านขาเข้าดูก่อนนะครับ ว่าโวลต์ด้านขาเข้ามาเท่าไหร่ นะครับ ปัจจุบันโวลต์ด้านขาเข้ามาเนี่ยที่ สามสิบสองจุดสอง โวลต์นะครับ สามสิบสองจุดสอง โวลต์ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวัดโวลต์ด้านขาออกก่อนนะครับ ว่าขาออกเนี่ยมาที่เท่าไหร่ ปัจจุบันจ่ายออกมาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่า โวลต์ด้านขาออกตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบสี่จุด ห้าหก โวลต์นะครับ อันนี้ก็จะเกินจากค่าที่เราต้องการ เพราะว่าเราต้องการก็คืออยู่ที่ สิบสามจุดแปด โวลต์นะครับ เพื่อให้มันชาร์จแบตเตอรี่ได้เต็มพอดีนะครับ ผมก็จะเริ่มทำการปรับตัว ซี วี ตัวนี้นะครับ เวลาเราปรับเนี่ยเราก็จะต้องทำการหมุนนะครับ ตัวสกรูนะครับ ค่าโวลต์ก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นลดลงนะครับเวลาปรับเราก็จะใช้มิเตอร์ในการที่จะจับ สิบสามจุดแปด โวลต์ครับ ปรับอีกนิดนึงอาจจะต้องมือเบานิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาเคลื่อนนิดนึงปุ๊บ ค่ามันก็จะเปลี่ยน อ่าอาจจะเกินนิดเกินหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ก็จะมีโวลต์ output อยู่ที่ สิบสามจุดแปดสอง โวลต์นะครับ ทีนี้โวลต์ด้านขาเข้าเนี่ย ถ้าโวลต์ขาเข้ามีค่าสูงกว่า สิบสามจุดแปดสอง ด้านขาออกเนี่ยก็จะจ่ายโวลต์คงที่ที่ สิบสามจุดแปดสอง นะครับ แต่ในกรณีที่โวลต์ด้านขาเข้ามีค่าน้อยกว่า สิบสามจุดแปดสอง เนี่ย โวลต์ด้านขาออกจะมีค่าเท่ากับโวลต์ด้านขาเข้าต้องเรียนก่อนนะครับ เพราะว่าในช่วงเช้าๆเนี่ยซึ่งแดดค่อนข้างน้อยเนี่ย โวลต์หรือว่าที่โวลต์ที่ได้รับจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยจะมีค่าค่อนข้างต่ำนะครับ บางทีจะมาไม่ถึง สิบสามจุดแปด โวลต์เนี่ย โวลต์ด้านขาออกก็จะมีค่าน้อยตามนะครับ ยังไงก็เป็นข้อมูลนะครับ แล้วก็ถือโอกาสรีวิววิธีการตั้งค่า แล้วก็จะได้เป็นการทดสอบก่อนที่จะส่งสินค้าให้ลูกค้าด้วย ยังไงขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ จากร้าน Sathorn Shop นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว DC BUCK Converter มีการใช้งานสะดวกนะครับ ใช้การลดโวลต์ในกรณีที่โวลต์ด้านขาเข้ามีค่าสูงนะครับ แล้วก็เราต้องการโวลต์ด้านขาออกที่มีค่าต่ำกว่าโวลต์ทางด้านขาเข้า สามารถตั้งค่าโวลต์ได้ สามารถตั้งค่ากระแสได้ตามที่ต้องการนะครับ ก็ยังไงก็ตามก็กราบขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามาชมนะครับ วิธีการตั้งค่า DC BUCK Converter แล้วก็รีวิวตัวสินค้าก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่เข้ามาหรือว่ามีสินค้าอะไรเข้ามานะครับ หรือมีข้อมูลดีๆ ก็จะได้มีการแจ้งเตือนกับท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ จากร้าน Sathorn Shop ครับ สวัสดีครับ